อ่าวันนี้จะเดินทางไปที่สนามฟุตบอลนะครับ ไปดูพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆตลกนะครับมา เตะฟุตบอลกันนะครับ โจ๊กเกอร์เรนเจอร์นี่ชื่อทีมนะครับส่วนจะมีใครมา ในวันนี้บ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ อ่าเล่นกีฬาเขาไม่ว่าจ้ะ อ่ามาถึงสนามแล้วจ้านี่น้องๆมี academy ด้วยนะ นี่อนาคตครับสวัสดีครับพี่อนาคต <coughs> ช้างศึกครับ <coughs> น้องๆฮะสนามใหญ่โตนะครับมีสวัสดีลูกสวัสดีครับ ซ้อมเสร็จแล้วเนาะ ครับผม นี่เฉียบขาดมาก ได้กี่ทีได้กี่ที ได้กี่ที <coughs> อ่าลองดิลองดิลองมาลองเดาะ หนึ่งเออ นี่ไม่ต้องใช้มือจับครับใช้เท้างัดลูกขึ้นมาแล้วก็เดาะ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 นี่ เดาะเร็วมากสามร้อยกว่าทีเมื่อกี้ดูไม่ทันอ่ะเพราะเร็วมากเร็วมาก อ่ะเห็นด้วยนี่น้องๆ มาเชียร์ใครวันนี้มาเชียร์ใคร มาเชียร์ใครลูกมาเชียร์น้องอ๋อแล้วเราเล่นกีฬาอะไร ยังไม่ได้เล่นกีฬานะอันนี้มาเชียร์น้องๆนี่ ตัวแสบตัวแสบอ่าไปดูพี่ๆกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วครับพี่บอลสวัสดีพี่ใหญ่สวัสดี สวัสดีน้องรัก
ไงมากพี่สบายดี
นี่น้องรักเชื่อจ้าพี่เอาไปไหนละ
ไงไหม ไปไหนมาเนี่ย
เอ๊ะพี่ทำยูทูบเบอร์ไอ้นี่
นี่ นี่วะ
ให้เห็นหน้าไอ้ว่าเอ้ย
ไปไหนมาเนี่ย
ไปไหนแล้ว
นึกว่าเตะบอลเนี่ยแหม
นี่ไง
ใช่ไหมแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างโอ้ไม่
เป็นกันสบายดี
ไม่ไม่ไม่คิดถึงคิดถึงคิดถึง
เห็นหน้าก็ไม่ได้ไอ้เว้น
ก่อนนะ อืมยกมือ
เออยังไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวเหม็น
วันนี้เรามาที่สนามฟุตบอล
อ่า
โจ๊กเกอร์นะฮะโจ๊กเกอร์เรนเจอร์นะฮะ
อ่า โจ๊กเกอร์เรนเจอร์
ซึ่งเป็นทีมที่พี่ Nui ปลุกปั้นขึ้นมานะครับ
โหพวกเราสร้างกันช่วยกันสร้าง
เราเตะกันเราเตะกันได้หลายโอ้โห เกือบสี่แมตช์แล้วนะฮะ
อ่า
ระยะเวลาเกือบสองปี
โอ้โห วันนี้เพิ่งมานัดเจอกันอีกทีนะฮะ
นี่ นี่นะฮะ
โอเคโอเค
อยากติดต่อไปเตะติดต่อมาได้เลยใน YouTube นะฮะ
เดี๋ยวเลยได้เลยได้เลย
นี่นะโจ๊กเกอร์เรนเจอร์ผมบอกเลย
ครับผม เดี๋ยวให้น้องโตเต๋ดูแลอยู่
คุ้มค่าค่าเงินคุณมาก
คุ้มค่าคุ้มค่า
คุ้มค่ามากครับผมบอกเลยนะฮะศิลปินที่จะไปเตะนะฮะก็
ครับผม ครับมีใครบ้างอันดับแรกเลยที่ตัวดึงดูดคนดู
มีเอ่อ ดึงดูดเลยนะ
เอาดึงดูดเลย
ก็มีนี่ โออุดมซีฟู้ด
อันนี้สำคัญมากนะฮะต้องมา
ครับแล้วก็โอล้มเก้า
โอ้โหนี่นี่นี่โอ้นี่มาประจำเลยเนี่ยพี่ยังจำหน้ามันไม่ได้เลย นะโอล้มเก้าเนี่ยอันนี้มาประจำ นะ น้องบอลวันนี้วอร์มเต็มที่นะลงกี่ quarter
นี่ผมมาตั้งแต่ห้าโมงแล้ว
เฮ้ยรีบมาทำไมเนี่ย
มาวิ่งไงเอาเหงื่อ
วิ่งไปเท่าไหร่
ตอนนี้วิ่งไปร่วมร่วม
ตีคู่กับพี่ตูนเลยป่ะเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ย
อันนี้ดูแบบพี่เบิร์ดครับผม ไม่ได้วิ่งแบบพี่ตูนอันนี้ดูแบบพี่เบิร์ดฮะ
นี่พี่เบิร์ดวิ่งไปไหนยังไม่ถึงสนามเลยนะ
เดี๋ยววันนี้คุณมาดูครับฝีมือการ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ฝีเท้าของพี่นุ้ยนะฮะจะวิ่งขนาดไหนนะฮะ
เออ
บอกได้เลยเอาเถอะ
วิ่งถ่ายทั้งสนามอ่ะเดี๋ยวดูวันนี้ <laughs> ต้องเอาภาพให้ได้เยอะๆ
ไปดูบรรยากาศในสนาม
อ่าไปดูไปดูอ่านี่พี่กระรอก นี่ฮะ
ออกกำลังกายครับร่างกายจะได้แข็งแรง
ได้พี่กระรอกเลยที่
ทีมเราเปิดฤดูกาลแล้ว
ครับ
ก็เตะวันนี้ก็คงจะปิดเลยครับ
อืมต้องต่อไปเรื่อยๆพี่
ครับผม
เพราะพี่อ่ะเพื่อพี่กระรอกอ่ะเป็นคนนำนักฟุตบอลกลับมา
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ช่วยๆกันหลายๆคนนะครับก็
เฉียบขาดมาก
ออกกำลังกายถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากพวกเราไปเตะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรนะฮะเราก็ไปกัน
ไปกันหมดเลยนะฮะ
ครับ
เรื่องเงินเรื่องทอง
เรื่องเล็กแต่ถ้าไม่ได้เรื่องใหญ่เลยฮะบอกแค่นี้
ก็มีบ้างค่ารถค่าน้ำมันนี่ลูกตั้มเมืองลิงมาแล้ว
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วพี่อู้นี่เปิดสาขาใหม่พี่หลุย
ครับผม
แล้วสาขาเก่าอ่ะ
สาขาเก่าก็ค่อยๆทยอยปิด
เปิดสิ
อ๋อ
ครัวแม่แช่ม
ครัวเอ้ยครัวอุดมซีฟู้ด อุดมซีฟู้ด สีรอด
สวัสดีครับ
นี่สีรอด ส่วนมากนี่ส่วนสีรอดไปราชบุรีบ่อยใช่ไหม
ไป
ขายอะไร
ผมขายหมูเส้นทุกวันเสาร์อาทิตย์อยู่ร้านครัวลุงลงครับ
จะไปเจอสีรอดได้ที่นั่นนะ
ครับผม
ได้พี่ ได้เลยได้เลยอ่าวันนี้มาเต็มวันดีลูกอ๋อโคกมาวันดีลูกนี่ประตูของเรามาวันนี้ <coughs> ไม่เอาบอลไปให้เขาอะ
หัวครับ
อ๋อ บอลบอลบอลน้องบอล
สวัสดีครับ
อ่ามาแล้วมาแล้ว แฝดฝาแฝดหล่อของเรา มาด้วยนะฮะอันนี้นิดนึงนิด เห็นนิดนึงนิด มาด้วยมาด้วย
กลับมาเตะอีกแล้ว
ครับผม ทยอยทยอยกันมานะครับนี่ฮะน้องบูมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยฮะ
สบายดีนะครับ
ก็ปวดคอนิดหน่อย <laughs> กระดูกคอเคลื่อน
อ๋อเหรอครับพี่
อ่าวันนี้เตะอย่างเดียวไม่หม่งไม่หม่ง
อ๋อโอเคครับ
นะ เดี๋ยวพี่ชัยมาครั้งเดียวเดี๋ยวก็มาอีกป่ะเนี่ย
เดี๋ยวมาครับ
มาอีกนะโอเค แม็กสวัสดีจ้าโอเคนะครับนี่ ศูนย์หน้าของเราเหมือนกันนะฮะแต่ละคน นี่ต้องมีใส่ธงเท้ากันก่อน เตรียมอุปกรณ์กันก่อน <coughs> หยุดไปสามสี่เดือนฮะเสื้อเปื่อยขาดไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวตัดใหม่ตัดใหม่มันก็พักอีกเดือนหนึ่ง สามสี่ตัวขาดหมดเสื้อ เสื้อเปื่อย เอาไปแช่ไว้ในตู้สิ อบอยู่ในนั้นไม่ได้ใช้เลยนี่นะฮะเดี๋ยวอยากได้ทีม โจ๊กเกอร์เรนเจอร์ไปเตะก็ติดต่อมาได้นี่นี่เลยนะฮะคุณโตเต๋น้องโตเต๋นะครับเดี๋ยวลงเบอร์ไว้ให้แล้วก็ติดต่อได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ได้เลยครับ ขอบคุณครับพี่ ครับผมเชิญเลยครับ
นะครับนี่
โย
ทีมนี่นะ โจ๊กเกอร์เรนเจอร์
โจ๊กเกอร์เรนเจอร์ครับ
นะครับผม
ของพี่นุ้ยฮะ
แล้วก็เดี๋ยวฝากเบอร์ฝากอะไรไว้นะ
ได้เลยครับอ่ะศูนย์แปดห้าเจ็ดแปดเก้าห้าสองสี่ศูนย์ครับ เบอร์โตครับติดต่อได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวไปลงอีกทีแล้วก็ติดตามกันนะครับ
ขอบพระคุณครับพี่นุ้ยครับ
ครับผม อ่าตอนนี้ก็เราก็ <coughs> ก่อนจะลงเตะนะฮะลงสนามก็ เตรียม ทาน้ำมันบอลก่อนนะครับ บางคนว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้น้ำมันมวยเอาเตะฟุตบอลมันต้องน้ำมันบอลครับ นะฮะไม่ใช่น้ำปลาร้าบอลนะครับ น้ำมันบอลครับ กลิ่นหอม <coughs> วิ่งทั้งคืนแล้ววันนี้นะฮะ นานละไม่ได้เตะ อ่ามาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับนี่ น้องเนง
ครับผม
นี่เจ้าพ่อไทยอินของเราเนงเมงจ่าย
ฮะ นี่
นะ
วันนี้เดี๋ยวสับขาเปียบให้ดู
ตอนนี้ สับคืออะไรครับเออมีคนถามเยอะมากเลยเวลาลงชื่อรายกลุ่มอะเน่งสับขาเปียบคืออะไรอะเน่ง
ถึงชอบเปียบเบียร์ไง
เขาเรียกกระดกเขาเรียกดื่มไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละผมเรียกเปียบ
เพราะให้แตกต่างจากคนอื่น
ใช่สับไงสับ
คือบางคนถามมาเยอะว่าเอ๊ะเน่งเนี่ย ติดเหล้าติดเบียร์จริงหรือเปล่า
ไม่ไม่ฮะ
ดื่มเพื่ออะไรฮะ
ดื่มเพื่อไล่เลือดลม
อ๋อให้เลือดลมมันสูบฉีด
ใช่
คนเรามันต้องมีบ้าง
ใช่
ไม่ใช่ถ้าไม่ดื่มอ่ะมันรู้สึกไงมันไม่กระปี้กระเป๋าใช่ไหม
กระปี้กระเป๋า
ไม่ดื่มเล่นไม่ได้เล่นตลกไม่ได้หรือว่าเตะบอลไม่ได้ใช่ไหม
เล่นตลกเตะบอลก็ไม่ได้ด้วย
เตะบอลไม่ได้ต้องดื่มนะฮะแล้วถ้าดื่มเยอะๆนะฮะ
ใช่ เล่นไม่ได้เลยอะ อ้วกจะไปอ้วกในสนามด้วย
อ๋อโอเค
ต้องกินให้พอดี
อ่ะมาถึงท่านนี้นะครับ นี่ถามหากันมาเยอะเลยโจอี้นะครับสวัสดีครับโจอี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
กันนาสิได้วะ
โอเคเอ้ยคนไหนโจอี้เนี่ย
โอ้เสื้อสีส้มเดียวกันน่ะ
ก็เสื้อเหมือนกันเลย
เออนี่โจอี้ครับ
โจอี้ไหนฮะนี่
นี่โจอี้ครับ
นี่จุยครับ
โจอี้แล้วนี่อ่ะ
ครับ
นี่โอจี้ครับ
โอจี้อ้าวเหรอไอ้หน้าโจอี้เปลี่ยนไปมากเลยนะเนี่ยสมัยอยู่กับพี่ไม่อย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับคนละ
นะครับ
นี่เนี่ยขาวลง
ท่านนี้ชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ อยู่จากประเทศอะไรครับ
ประเทศคาเมรูนครับ
แคเมรูนนะครับโอ้โหนักเตะแคเมรูนก็ดังๆทั้งนั้นเลยโจอี้เธอมาหา ท่านนี้หน่อยจริงๆแล้วท่านชื่ออะไรครับ
ชื่อโรเจอร์ครับ
คุณโรเจอร์จาก
โรเจอร์โรเจอร์มิลเลอร์
จากแคเมรูน
ใช่ครับผม
นักเตะแคเมรูนดังๆมีใครบ้างบอกดิ
เอตูซามูเอเอตูแล้วก็โรเจอร์มิลเลอร์นี่เขาเป็นตำนานของกาเมรูนนะครับ
โอ
แล้วก็
้
เออคนที่เสียชีวิตในสนามบอลน่ะโฟเอ
อ่า โอ้
ที่เขาวิ่งวิ่งแล้วเขาตายเลยจาก
ถ้า ทำไมถึงโอ้โหหัวใจเหรอ
คนก็มาดู ใช่ครับหัวใจ
คือมันเหนื่อยจัดแล้วมันช็อกไปเลยฮะ
ไม่เวลถึงเวลามากกว่า เพราะว่าคุณจะเห็นมาเขาลงวิ่งแล้วก็ปุ๊บมันก็ไปเลยอ่ะ
อืม อ๋อนักกีฬาก็มีแบบนี้ด้วย
แล้วส่วน ส่วนใหญ่นักกีฬามันจะมีแบบเนี้ย
เขาวอร์มไม่ถึงหรือว่าฟิตไม่ทุอะไรฮะ
โอ้คนนี้เขาเล่นดีมากครับกองกลางสุดยอดเลยอ่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ถึงเวลา
นะครับแล้วคุณโรเจอร์มาอยู่ประเทศไทยกี่ปีแล้วครับ
เอ่อสิบสองปีครับ
สิบสองปีอันนี้มาเป็นโค้ชหรือเป็นอะไรฮะ
ครับผม เป็นนักเตะครับ
เป็นนักเตะของอะไรครับ
เอ่อเคโคลูกตาฟ้าครับ
อ๋อ อากาศใช่ไหม
เป็นทีมใช่ไหม ทีม
Air Force Air Force
แอร์ฟอร์ทหารอากาศใช่ครับ
ไอฟอร์ก็ฐานอากาศไง
ใช่ครับ
ตำแหน่งของโรเจอร์คือ
กลางกลางรับครับ
กองกลางครับ
กองกลางนะครับ
ครับ
สมัยก่อนโจอี้เล่นฟุตบอลก็คือเป็นผู้รักษา
ประตูครับ
ผู้รักษาประตูประตูไหนดีที่สุดครับ
ใช่ ประตูหลังครับ
ประฮะ ประตูหลังมีที่ไหนเล่า
<laughs>
ไม่มีเขาเรียกนายทวาร
นัทวาน่
เอ อการจะรักษาประตูนี้ทำไงฮะเราควร
ก็ต้องรักษามันดีๆครับล้างตลอดให้มันสะอาดนะครับ
อืม
หรือว่าถ้าเป็นประตูที่สองก็คุณต้องมีกุญแจก่อนที่จะเข้าบ้านได้ครับเขาเรียกว่าประตูครับผม
โอ้ ไม่ใช่ประตูบ้านครับ
เอาละครับ
ประตูฟุตบอล
อ๋อฟุตบอลก็ต้องฟิตมากแล้วครับ
ครับผม
สำหรับนักฟุตบอลเนี่ย
วันนี้มาซ้อมที่สนามนี่แหละครับ คุณโรเจอร์
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ยังไม่ได้เข้า
อ๋อกรรมกรรมเจอเพื่อน
ผมกรรมการ
กรรมการเจอเพื่อนเจอเพื่อน
อยากโดนใบแดงไหมล่ะ
โอเค นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่
Yeah, that's my boss.
ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่รักประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ชอบประเทศไทย
ใช่ครับ
อ่า ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวโจอี้เจอกันที่สนามนะ
ได้แล้วครับผมสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากครับ คุณโรเจอร์ด้วยนะครับ
ครับ
เฉียบขาดมากเลยนะครับ อืม มองไม่ค่อยเห็นต้องปรับสีนิดนึง
<laughs> จะมาตาแปลงสักนิดนึงก่อนจะได้ครับ
เออ มีคนถามมา ไอ้ดำ
โอ้โหดำพ่อมันดี
<laughs> มันเป็นมุกนะฮะ มันเป็นมุก โอเค นี่ไปเลย
นี่แหละกรรมการครับ
อ่าพี่หลุยพักแล้วเหรอครับ
เอาพอก่อน
จริง ๆ แล้วพิ้วนะพี่
อ๋อได้แต่ถ้าเก็บเก็บแรงไว้รอบหน้าฟู้ดนะครับ
ครับ
ตอนนี้แปดสาขาแล้วครับ
แปดสาขาแล้วแต่หลักๆ
ครับ
พี่หลุยก็จะดูที่อุดมซีฟู้ดนะ
หทัยราษฎร์ครับดูใจเจตอนนี้จะดูทุกสาขาแล้วนะครับ
ไฮไทยราช กระจายไปทั่วเลยนะ
ครับผมเราเริ่มจะกระจายไปทั่วครับ
ขอบคุณมากพี่ อ่าอาหารอร่อยแน่นอน
ครับ
แล้วก็ของสดๆ
ครับผม
ปลาสด
กุ้งสดกุ้งสด
ปูสด กุ้งสด
ครับผม
เพราะอะไรครับ
แล้วจะได้เงินสด
นะ
<laughs>
อ๋อเขาต้องการเงินสด <laughs> นี่พี่หลุยก็แข็งแรงนะครับ ออกกำลังกายตลอดเลย
ครับตอนนี้ก็มารวมรวมตัวกันเพื่อนน้องน้องพี่
ครับ พ่อมาด้วย พ่อมาด้วย
ครับมาด้วยครับ
วันนี้ภูมิใจที่เราเล่นบอลกันดีมาก
ครับผม
ต่อบอลอะไรพ่อ
เออใช่ คือเล่นอย่างเงี้ยเขาทำอะไรเราไม่ได้เห็นไหมล่ะ
ของแจ็คเขาก็แข็งแรงอยู่นะ
เล่นกันง่าย
แข็งแรงแต่ว่าถ้าเราเล่นกันอย่างนี้นะบอลเราวิ่งเนี่ยวิ่งทุกตัวเงี้ยคือเขาเล่นบอลไม่ได้ไง
คือจริง ๆ เนี่ย ถ้าแบบต่อบอลกันดีอะไรกันดีมันก็โอเคนะพ่อนะ
ใช่ใช่ก็ดูนี่เนี่ยเราชนะเขาครึ่งแรกจบแล้ว
อืมเดี๋ยวดูครึ่งหลังได้เป็นไง
เนี่ยเราเล่น ใช่ เขาครบทีมแล้ว
<laughs> มาครบแล้วเนี่ย ตอนแรกเขาไม่ครบไง
ใช่
อันนี้เขามาครบแล้วฮะ นี่พี่คอมก็ชอบออกกำลังกายได้เหงื่อ
นี่ไงตัวเล็กเขาใช่ไหม
ไอ้คนเล็กใช่ไหมเอ้ยมันติดทีมไปแล้วนี่เขาเขา
อ๋อไม่ได้มาแล้วใช่ไหม
อยู่สโมสรไปแล้วเนี่ย
อ๋อไม่ได้มาแล้วเลย
ไม่ได้มาแล้วล่ะ
อะไรบูม
หนักไปก็เอาลมออกหน่อย เฮ้ย
ขวัญเอ้ยขวัญมานะ
บอกไปแล้วเมื่อกี้นะให้ติดต่อกันมาเราจะไปเตะฟุตบอล ถ้าไม่หยุดซะก่อนนะไปเตะจริงๆนะที่สัตหีบเขาก็ติดต่อมา
เอาเหรอ
จริงๆ แล้วเราไม่ได้รวมตัวไงเราไม่ได้เตะไง
ผมว่าต้องกลับมาจริงจังแล้วพี่ นะ
พอว่าจริงๆจังๆก็ได้เสื้อได้อะไรแป๊บเดียวก็หยุดกันอีกแล้ว
ไม่เอารอบนี้เราต้องจริงจังเลยพี่
เสื้อเสื้อเราเต็มตู้แล้ว
ของเราอะทยอยหยุดกัน
เก็บเก็บจนหากางเกงไม่เจอ
นี่เสื้อสวยอ่ะพี่หลุยนี่ของออสตาทำให้นะ
นี่ครับ
เจ้าของสนามทำให้เลยนะ เอ้ยอย่าหันสิอย่าหันไม่อยากอุดมอะไรอ่ะ
โอเคโอเคไม่มี
อุดมอะไรอุดมอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มี
อุดมอุดมสุขนะฮะ
<laughs> ซอย
อุดมสุขเป็นซอยที่แบบว่า
หลายซอย
เจริญเจริญ และอาหารการกินเยอะมาก
ครับมีตัวหวยด้วย
ซอยอุดมสุขก็เยอะใช่ไหมแต่ถ้าอยากจะได้อร่อยจริงๆเลยต้องอุดม
ครับ เอ่ออุดมสมบูรณ์
ไม่ใช่ไม่กินไปแล้วก็เกิดความอุดมสมบูรณ์ใช่จริงๆแต่ว่าร้านอาหารสิตอนนี้ที่กำลังมาแรงที่สุดกำลังขยายกันไม่หยุดเลยเนี่ย
อ่า ครัวแสวง
ครัวแสวงไปหาแม่มึงเหรอ พี่หลุยด่าไปดิ ไปหาพ่อเหรอครัวแสวง
ไม่ คนนี้ด่าไม่ได้
ต้อง
ต้องตามใจ
ต้องครัวอะไร
ต้อง
ครัวอะไรครัวลุงอะไร
ครัวแม่จำปี
ครัวลุงลง
ครัว
ครัวลุงลงอันนี้ก็ต้องไปครัวนี้ก็ต้องไป
โอ้โห เฮียแถวบางปูครัวแม่จำปี
ร้านตัวเองก็จำไม่ได้
เอออุอะไรอุอะไร
อ่า
อุตดิษฐ์ โอ้ยนี่หนักเลย
อุดมซีฟู้ดนะครับไปให้ได้เลยแปดเก้าสาขาแล้ว ทยอยเปิดกันหน้าดูเลยอ่ะช่วยกันช่วยกันใครที่รักตลกนะครับไปอุดหนุนกันรับรองอร่อยเราไม่แค่ขายชื่อเสียง
ใช่ใช่ครับ
เราขายความอร่อยจริงๆเสื้อสวยนะพี่หลุย
สวย สีมันสวย
ฮะเออสวยนะเนี่ย นี่เขาจักจะให้เราตั้งนานแล้วนะเขา
สีเหลืองสวยกว่า
ฮะของพี่แจ๊คก็เหรอ
ครับ
พี่แจ๊คสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นี่หุ่นดีเหรอฮะ
ใครอ่ะ
นี่ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
อ๋อ
เบอร์คนใหม่ของเมืองไทย
นะ
ฟังแล้วยังอะเพลงหลวงปู่เข็มผมอะ
ไม่ใช่นะโม
เฮ้ย นโมไม่ใช่เหรอ
มาหาท่านนี้ดีกว่า อ่าเล่นบอลก่อน มาดูฝีมือเขาเนี่ยมาแล้วบอลมานี่แล้ว บอลมานี่แล้ว นี่ เป็นการปัดอย่างสวยงามของพี่ใหญ่วาเลนไทน์ครับ นะฮะหรือว่า หรือว่าใหญ่ควายบินอะไรนะ เตะบุมนะฝั่งโน้นนะฮะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ อืม คิดถึงนะพี่ใหญ่จ๋า
เก่งเลยครับ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ อืม พี่ชายที่น่ารักพี่ชายที่น่ารักพี่ชายที่น่ารัก
รักพี่ชายมาก รักมากครับ มาอีกแล้วครับ
มาเลยมาดูกันต่อ เฮ้ย
มีความใฝ่ฝันอยากจะอยู่โจ๊กเกอร์เรนเจอร์มานานแล้ว
นี่
หนึ่งปีที่ผ่านมาก็ลงไปแมตช์หนึ่ง
<laughs> นานๆเจอกันพี่
เดี๋ยวจะมีเรื่อยๆ
ครับ นี่ฮะทีมโจ๊กเกอร์เรนเจอร์นะครับ พี่กระรอก
ปิดไฟได้ป่ะ
จริงๆไม่เหนื่อยหรอกอยากให้น้องลง
ลงได้แล้วเนี่ยโหตั้งแต่มาเขาลงไปสามครึ่งนี้มัวแต่ไลฟ์สดอยู่แล้ว
พ่อเดี๋ยวต้องลงอีกนะ
ได้เดี๋ยวให้ลูกชายลง
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดานะ โอ
เดี๋ยวให้นี่ ไอ้ ไอ้ตั้มแล้วก็
อยู่หน้า
ไอ้
โอ
ไม่ใช่
เอ่อ
ไอ้หลอด
ไอ้หลอด
สีหลอด
สามคนอยู่หน้า
ไอ้ทำเกมได้ทำเกม
ห้ามทำเกมอยู่หน้า
สามหน้าเลยนะ
เออให้อยู่
โอเคเยี่ยม
นุ้ยบอกเลยวางหมากไปเลย
ได้เลย โอ้สุดยอดเลยอะ ได้ได้เห็นแล้วพิวมาก เอ๊ะน้องเบนซ์อีกคนชื่ออะไรนะ เออไอพิมพาอะไรนะ ไม่ใช่บ้าไอ้บาส
ไอ้บาส ไอ้บาสไม่มาไอ้บาสอยู่ราชประชามาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เห็นเบิร์นแวบๆอยู่
มาแล้วเหรอ
ถ้ามีบาสเนี่ยโอ้โหเนียนนู่นอ่ะ อืม
โอ้ลงไปยังเมื่อกี้ลงไปว่า
นี่จริงจริงจริง
พูดไม่ออก
นะใครติดต่อมาก็จะได้ชุดนี้นะครับพวกเราอันนี้ยังมากันไม่ครบนะบางทีก็ ชุดนี้
ยังไม่ได้เล่น
เลือกเอานะฮะจะชุดน้ำเงินนะหรือว่าชุดดำก็ได้
บอกด้วยนุ้ยใครมาจะได้ชุดทุกคนแต่ไม่ได้เล่นนะ
เล่นสิ ไม่ได้เอาไปไปเอาชุดอย่างเดียว ได้เล่นทุกคนได้เล่นเดี๋ยวจะกลับมาหุ่นดีกันละรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
รถบาบาดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดดีๆหน่อย อ่ะ ก็ตอนสบายดีหมดเพื่อพะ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 
บอกว่าเขาเหนื่อยเขาเหนื่อย
เออเหนื่อยไง
เขาเหนื่อย นี่ทีมของพี่แจ็ค หัวหน้าทีม วิ่งไม่มีเหนื่อยฮะนั่งชิวๆเลยสบายมาก นะครับ
ไม่เหนื่อยครับ
กลุ่มบางกลุ่มเดียว
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
มาเป็นกลุ่มเดียว
ถ้าเป็นจรวดก็พุ่งละ
นายกายให้เบนซ์เป็นสปอนเซอร์แล้วก็มันเอาชื่อมันใส่ลงไปด้วยคนหนึ่งเวลานำสักเจ็ดแปดศูนย์ให้มันลง
ครับ นะฮะวันนี้มาสองทีมเจอกัน สองเดือนกว่าไม่ได้เจอเลย
ขนาดขนาดใส่ขายาวเนี่ย
สวยสวย
โอ้ เลยโอ้
โอ้โห
โอ้โห
สวยมากพี่ใหญ่ สวยมาก ฉายาอะไรนะพี่ใหญ่
ผู้ใหญ่ควายบิด
มีแต่ คู่แข่งกวินเหรอ
ผมใหญ่ผมใหญ่มาก
และที่ท่านเห็นนะฮะก็คือทีมงานของ โจ๊กเกอร์ เรนเจอร์ นะครับเป็นทีมฟุตบอลนะครับซึ่งก่อตั้งกันขึ้นมาโดย พี่น้องตลกของพวกเรานะครับ แต่ก็จะมีดาราด้วยนักร้องด้วยมาผสมผสานกันนะฮะอย่างเช่นวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากทีมของ พี่แจ็คนะฮะพี่แจ็คธนพลหรือแจ็คนะจ๊ะนั่นเองนะครับ แต่นี้วันนี้ยังมากันไม่เต็มทีมเท่าไหร่นะบางคนมีงานมีอะไรกันก็จะขาดหลายคนนะพี่โรเบิร์ตก็ไม่ได้มานี่ศูนย์หน้าของเราเลยนะ นะศูนย์หน้าแบบ เขาเรียกแข้งทองเลยดีกว่านะฮะพี่เบิร์ต ตัววิ่งเลยอ่ะ วิ่งตัวจี๊ดเลยตัววิ่งเลยวิ่ง ยิ่งกว่าพี่ตูนอ่ะนะอันนี้พี่เติม ครึ่งชั่วโมงเติมครึ่งชั่วโมงเติมวิ่งทั้งวัน แต่วันนี้ไม่ได้มาเดี๋ยวรอคราวหน้าเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับ